สวัสดีน้อง
<laughs> ตุ๊กตาเจ้าตุ๊กตาสิไปโรงเรียนแล้ว
โอ้ย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องไปเมื่อจุกคนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเงิน Channel นะคะ ทุกคนวันนี้น้องเมนของ เอฟ ซี ด้วยเนาะ เอฟ ซี ถามว่าน้องเงินกลับอ่า มาจากประเทศลาวแล้วเหรอน้องเงินกลับมาแต่วันที่สี่นะคะ ก็คือตอนแรกเนาะน้องเงินก็กะว่าจะอยู่บ้านหรือว่าจะ อ่าอยู่กับพ่อกับแม่เนาะแต่ที่นี้ก็คือน้องเงินน่ะ ทำบัตรแรงงานอีกสองปีนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นน้องเงินต้องมาทำงานให้ครบสองปีบางที่น้องเงินอาจจะอยู่ไม่ครบก็ได้เนาะ แต่น้องเงินก็อยากจะอยู่กับพ่อกับแม่อยู่เนาะเพราะว่าอยู่ที่บ้านน้องเงินก็จะทำสวนมันสำปะหลังนะคะทุกคนน้องเงินก็อยากจะอยู่เหมือนกันแต่ที่นี้ก็คือน้องเงินอะ ต่อบัตรทำงานแล้วเนาะน้องเงินก็ต้องมาทำงานให้ครบสองปีหรือว่าไม่ครบก็แค่ปีเดียวก็ได้เนาะ อ่ะวันนี้น้องเงินก็จะมาตากผ้าอันนี้ก็คือผ้าเจ้านายนะคะทุกคนก็คือน้องเงินก็จะซักทุกๆวันจันทร์นะคะแต่ก็จะซักอาทิตย์ละครั้งนั่นเอง ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องเงินด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องเงินทำคลิปต่อไปด้วย อันนี้ก็คือคุณนายก็จะใส่เสื้อยาวๆนะคะทุกคน ก็มีแบบชุดสั้นก็มีนะคะแต่อันนี้ชุดยาวก็จะตากใส่ราวไปก่อนนะ เดี๋ยวชุดสั้นก็จะใส่ไม้แขวนนะคะ จริงๆกลับไปที่บ้านแล้วที่นี้น้องเงินก็คิดอยากจะอยู่เนาะแต่ที่นี้อ่ะเพราะว่าตอนแรกเนาะน้องเงินก็กลับไปทำบุญร้อยวันให้น้องชายเนาะตอนแรกนะปี ก็ มาอยู่อีกหนึ่งปีก็ได้นะคะทุกคนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะ ก็ กลับมานะคะก็คิดถึงหลานตัวเล็กๆพูดเก่งๆเดี๋ยวน้องเงินจะเอาคลิปลงให้ดูนะคะ อ่าแม่น้องเงินก็อายุเยอะแล้วเนาะก็เท่าที่ทุกคนเห็นในคลิปเนาะทั้งพ่อทั้งแม่นะคะ ที่นี้น้องเงินก็อยากไปดูแลท่าน ฝากช่องเจ้าตุ๊กตาเนเด้อ
น้องสกุตาเด้อ
เออ ฝากกดไลค์กดแชร์ เว้าเถิดดีๆดีกว่า
ใจกดใจกดใจกดเมือนคอยเด้อ
<laughs>
เดี๋ยวปาลุงเดี๋ยวปาลุงเด้อ
เออเด้อป้าลุงเด้อ ฝากช่องเจ้าตุ๊กตากดไลค์กดแชร์กระโดบเจ้าตุ๊กตาก็หายไปไหน <laughs> เฮวก็หาย
น่าทุกคนจะไหวบ้าง